จุดเปลี่ยน คนมีแสงย่อมไม่แสวงยศศักดิ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าสู่กันฟัง กับผมวรภาสบุญมั่น ในวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมเรากันนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยก็คงได้ข่าวหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ตั้งแต่ตึกสตง.ถล่ม แล้วก็งบประมาณที่จะปรับปรุงอาคารรัฐสภามหาศาลมโหฬารมากนะครับ มาจนถึงข่าวถูกลุกชายแดนจากเขมรนะครับ แล้วก็น้ำที่มีโลหะหนักปนเปื้อนจากพม่าเข้ามาในแม่น้ำกกบ้านเรานะครับ หลายอย่างหลายเรื่องเป็นทุกข์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ กรณีทิดแย้มก็มีข่าวว่ามีการซื้อขายตำแหน่งกันในวงการสงฆ์ ถ้าเราดูข่าวอย่างนี้นะครับ ก็น่าหดหู่ มีเรื่องดีๆน้อยมาก แต่ยังไงวันนี้ก็มีเรื่องดีเรื่องหนึ่ง อยากจะแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยลาออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย ถ้าพูดถึงสายอาชีพนะครับ ก็เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จ ทั้งงานวาดนะครับ แล้วก็งานก่อสร้างที่เป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับ นั่นคือการสร้างโบสถ์ โบสถ์ของอาจารย์เฉลิมชัยไม่เป็นไรนะครับ แม้ว่าจะมีแผ่นดินไหวที่พม่า นี่แสดงว่ามาตรฐานนะครับในการทำงานสูงนะครับ ไม่เหมือนตึกสตง.แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ท่านเป็นมาตลอดนะครับ ก็เป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งผมก็ได้ติดตามผลงานของท่าน ในบางส่วนนะครับผมเคยไปที่ วัดร่องขุ่น2 หรือ 3 ครั้งนะครับ ไปทุกครั้งก็เห็นมุมมองใหม่ๆเห็นการปรับปรุงเห็นการพัฒนา เห็นการดูแลรักษา นะครับอย่างคงเส้นคงวา วันนี้ อาจารย์เฉลิมชัย ลาออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติ ทำไมถึงเป็นเรื่องน่ายินดี นะครับ เรื่องนี้ผมอยากจะ เล่าถึง เกจิอาจารย์ องค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่บุรีรัมย์ บ้านเกิดผมเองนะครับ หลวง ปู่สุขธรรมโชโตนะครับ หรือว่า หลวงปู่สุข วัดโพสายทอง มีครั้งหนึ่ง นะครับท่าน ได้รับ การเลื่อนสมณศักดิ์นะครับให้สูงขึ้น แต่สิ่งที่ ท่าน พูดกับลูกศิษย์ลูกหา ก็พูดแต่เพียงว่า ข้าเป็นพระอยู่แล้ว แล้วจะให้ข้าเป็นอะไรอีกนะครับ ก็ท่านเป็นพระสงฆ์อยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ได้อยากได้ ตาลปัตรพัดยศ นะครับอะไรเพิ่ม เพราะฉะนั้นท่านก็ อยู่นะครับเป็นเจ้าอาวาสวัด ที่ดีนะครับบริหารคณะสงฆ์ ได้อย่างดีในยุคของท่าน วัตถุมงคลของท่าน ก็ถือว่า ได้รับความนิยมสูง อันนั้นคือ แรงหนุนจาก การทำสิ่งดีๆของท่านนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก้าว สู่จุดสูงสุดในอาชีพศิลปินนะครับ นักวาด ซึ่งก็ เป็นที่รู้จักทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ จากความสำเร็จส่วนตัว กลายมาเป็น ความสำเร็จของสังคมนะครับท่าน สร้างวัดร่องขุ่นขึ้น ให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า งานศิลปะไทยนั้น ยิ่งใหญ่อลังการ เพียงไหนนะครับงดงามอย่างไร ให้เป็นที่ประจักษ์ ให้ทุกคนได้รู้นะครับ เมื่อถึงวัยที่ต้อง หยุดพักนะครับท่านก็ประกาศชัดเจนนะครับ ในเรื่องของ การหยุด ทำงานนะครับ แล้วก็มาท่องเที่ยว ขับมอไซค์ไปตามที่ต่างๆ พูด นะครับ ให้ข้อคิดต่อสังคมตลอดเวลา ไม่น่าแปลกใจนะครับว่า ทำไมอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ถึงได้ เป็นที่ชื่นชมเป็นที่ยอมรับนะครับ นั่นเพราะ ผลงานครับ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ด้วยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์นะครับ ด้วย ความ ประพฤติ นะครับ ที่เป็นตัวของตัวเอง ก็จะมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้าง อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สิ่งที่คงเส้นคงวา คืออาจารย์เฉลิมชัยเป็นผู้ให้ กับสังคมมาโดยตลอด ท่านได้รับ เกียรตินะครับ แต่งตั้งให้เป็นศิลปินแห่งชาติ ซึ่งหลายๆคนปรารถนา นะครับ เราเห็นแต่คนปรารถนา อยากเป็นคุณหญิงคุณนาย อยากเป็นเจ้าคุณ อยากเป็นนายพล อยากเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ พยายามที่จะ แข่งขันประชันขันต่อ มีทั้ง ซื้อสายสะพายนะครับ มีทั้ง วิ่งเต้นเส้นสาย ยัดเงินยัดทอง ในหลายๆเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ในสังคมเรา แต่กับอาจารย์เฉลิมชัยวันนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ในสังคมไทยอีก ครั้งหนึ่งนะครับ จุดเปลี่ยน ที่บอกว่า คนมีแสง ย่อมไม่แสวงลาภยศ นะครับ เพราะ ไม่ว่าจะมียศมีตำแหน่งหรือไม่ ก็มีแสงอยู่ในตัว นะครับ ถ้าเป็นคนก็ประเภทดาวฤกษ์ ประเภทดวงอาทิตย์ที่มีแสงในตัว ไปไหนก็สว่างนะครับ ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ต้องอาศัยแสงสว่าง จากคนอื่นตลอดเวลา จากดาวดวงอื่นตลอดเวลานะครับ นี่คือ สิ่งที่ ดี มากๆที่เกิดขึ้นในสังคมเรานะครับ ความจริงผม ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ รู้จักอาจารย์เฉลิมชัยโดยตรง เพียงแต่ชื่นชมผลงานมาโดยตลอดนะครับ แต่วันนี้ขอพูดไว้ เพื่อเตือนใจตัวเองนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน อยากเห็นสังคม ไทย เป็นอย่างนี้ครับ เป็นสังคมที่ เคารพ ให้เกียรติ ความดี มากกว่าให้เกียรติ ยศตำแหน่งเงินทอง ที่หามาได้โดยทุจริต ถ้ามีคนเหมือน อาจารย์เฉลิมชัยเยอะๆนะครับ เชื่อว่าการทุจริตก็จะลดลง เพราะ สามารถที่จะหาเงินอย่าง ถูกต้องได้โดยอาศัยความสามารถของตนเอง ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะ เปลี่ยน สังคมเราให้เป็นสังคมที่ ให้เกียรติ คนดี มากกว่า ให้เกียรติเงินทองและยศตำแหน่ง ที่แข่งแย่งกันทุกวัน ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ